ครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจนะครับก็เป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ม.พะเยานะครับวันนี้ผมก็จะเอา ข้อสอบนะครับซึ่งอยู่ในคอร์สติวกฎหมายสำหรับสอบพนักงานสอบสวนนะครับมาอธิบายแล้วก็ สอนวิธีการคิดวิเคราะห์ของข้อสอบนะครับ สำหรับข้อสอบในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ พนักงานอัยการโจทก์นะครับฟ้องในวันแล้วก็ในเดือนเป็นจำเลยร่วมกันในความผิดฐานลักทรัพย์นะครับโดยใช้ยานพาหนะ นะครับ แต่ว่าในทางพิจารณาคดีนะครับปรากฏว่าจากพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบเนี่ย นะครับศาลเห็นว่ารถที่นำมาใช้ขนทรัพย์นั้นไม่ใช่ของในวัน นะครับแต่เป็นของในเดือนนะที่มารับซื้อทรัพย์ต่อจากในวัน นะครับในเดือนเนี่ยไม่ได้ร่วมกันกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ด้วยเลย นะครับแต่เป็นการกระทำความผิดฐานลักของโจร นะครับศาลจึงพิพากษาลงโทษในวันนะครับในความผิดฐานลักทรัพย์ แล้วก็ลงโทษในเดือนในความผิดฐานรับของโจรนะครับตามที่พิจารณาได้ นะดังนี้ คำพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ตามข้อใด นะครับทุกท่านครับพอดูข้อสอบข้อนี้แล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่เราจะต้องพพิจารณาก็คือว่า คำถามนะที่โจทย์ถามเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องอะไร นะครับ ทุกท่าน ลองพิจารณาดูนะครับ ในประเด็นในข้อสอบเนี่ยนะครับทุกท่านจะเห็นว่า ตอนที่โจทก์ฟ้องเนี่ย นะครับโจทก์ไม่ได้ฟ้องลักทรัพย์แล้วก็รับของโจรนะ นะครับโจทก์ฟ้องว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับเป็นตัวการร่วมกันในการในการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ นะครับแต่ว่าพอมาถึงชั้นพิจารณาคดีของศาลเนี่ยนะครับปรากฏว่าศาลเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะนะแต่ว่าเฉพาะในวันเนี่ยลักทรัพย์นะครับส่วนในเดือนเนี่ยนะครับไม่ได้ลักทรัพย์แต่ว่าเป็นการรับของโจร นะครับก็เลยพิพากษาลงโทษ ในวันนะครับในความผิดฐานลักทรัพย์แล้วก็ลงโทษในเดือนในความผิดฐานรับของโจร นะครับคำถามก็คือว่า ศาลจะพิพากษาลงโทษ ในวันและในเดือนเนี่ยได้หรือไม่ นะครับเพราะว่า โจทก์เขาไม่ได้ฟ้อง นะครับโจทก์เนี่ยเขาฟ้องในวันเนี่ย เป็นตัวการร่วมในการลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ แล้วก็ฟ้องในเดือนว่าเป็นตัวการร่วมในการลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเช่นเดียวกัน นะครับทุกท่านครับ ใน มันจะมี กฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็คือในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับเป็นหลักในเรื่องของการทำคำพิพากษา นะครับทุกท่านลองดูข้อสอบใน อลองดูประมวลกฎหมายอาญานะครับที่ผมเปิดอยู่เนี่ยนะครับเป็นประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฉบับอีบุ๊กนะครับซึ่งท่านสามารถโหลดได้นะครับที่เว็บไซต์ของคณะนิติศาสตร์ม.พะเยานะครับ ในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับเขาบอกว่าห้ามมิให้พิพากษาหรือสั่งเกินคำขอหรือไม่ได้กล่าวในคำฟ้อง นะครับคำฟ้องโจทก์เนี่ยนะไม่ได้ฟ้อง ในวันแล้วก็ในเดือนในในความผิดฐานลักทรัพย์แล้วก็รับของโจรเลยนะครับแต่ว่าฟ้องทั้งคู่เนี่ยนะครับว่าร่วมกันกระทำความผิดฐานลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ นะครับเอาในส่วนของประเด็น ในวันก่อน นะครับถามว่า ศาลลงโทษในวันในความผิดฐานลักทรัพย์เนี่ยนะครับชอบหรือไม่ชอบ นะครับคำตอบนะครับทุกท่านครับ เมื่อฟ้องว่าลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ นะครับแล้วพิจารณาได้ความเนี่ยไม่ใช่ลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะแต่ว่าเป็นลักทรัพย์ธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เขาฟ้องแล้วก็บรรยายฟ้องนะครับเขาได้ฟ้องแล้วก็บรรยายฟ้องในความผิดฐานลักทรัพย์ไปแล้วครับ เพราะการลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเนี่ยนะครับมันจะต้องบรรยายฟ้องนะครับว่าการกระทำความผิดของในวันเนี่ยนะครับเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ซะก่อน นะครับแล้วก็ อ้างเหตุ ตามมาตราสามร้อย สามสิบห้าทวินะครับ ก็คือในเรื่องของการลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ นะครับทีนี้ในใน ในประเด็นของในวันเนี่ยนะครับคำพิพากษาของศาลเนี่ยนะครับชอบด้วยกฎหมายนะครับเพราะว่าโจทก์ได้บรรยายฟ้องไปแล้วนะครับแม้จะไม่ได้ขอให้ลงโทษในความผิดฐานลักทรัพย์ก็ตามแต่ว่าเป็นการขอให้ลงโทษในความผิดฐานลักทรัพย์โดยเหตุฉกรรจ์นะครับแต่ว่าในในข้อสอบข้อนี้นะครับเป็นประเด็นที่ ที่เป็น point ของเรื่องก็คือว่าการที่ศาลลงโทษในเดือน นะครับในความผิดฐานรับของโจรเนี่ย นะครับทั้งๆที่ ตัวของพนักงานอัยการโจทก์เนี่ยนะครับไม่ได้ฟ้อง ไม่ได้ฟ้องในเดือนในความผิดฐานรับของโจรเลยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการพิพากษาที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะครับ เมื่อท่านไปดูใน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยนะครับในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคสามนะครับทุกท่านดูนะครับ ในกรณีที่แตกต่างกันนั้นเป็นเพียงรายละเอียดนะครับเช่นเกี่ยวกับเวลาสถานที่ที่กระทำความผิด นะครับหรือแตกต่างกันนะครับ ระหว่างการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ นะครับการโชกทรัพย์นะรีดเอาทรัพย์ฉ้อโกงโกงเจ้าหนี้ยักยอกลักของโจรหรือทำให้เสียทรัพย์ ทุกท่านดูนะครับถ้าเป็นการแตกต่างระหว่างฐานความผิดดังต่อไปนี้ครับ ความแตกต่างเกี่ยวกับทรัพย์นะครับระหว่างลักทรัพย์ ทุกท่านดูนะครับลักทรัพย์ตรงนี้นะครับ กับรับของโจร นะครับในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคสามเนี่ยเขาถือว่ามิให้ถือว่าต่างกันในสาระสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปรากฏว่าโจทก์ฟ้องว่าลักทรัพย์ นะครับแล้วในทางพิจารณาคดีเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ลักทรัพย์แต่ว่าเป็นรับของโจรเนี่ยนะครับ ตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคสามนะถือว่าไม่ใช่ข้อแตกต่างที่เป็นสาระสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ศาลลงโทษ นะครับตัวของ ในเดือนเนี่ยนะครับในความผิดฐานรับของโจรเนี่ยถามว่าชอบด้วยกฎหมายไหมคำตอบก็คือชอบด้วยกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคำตอบในข้อนี้นะครับทั้งคำพิพากษาที่ศาลลงโทษในวัน นะครับในความผิดฐานลักทรัพย์แล้วก็ลงโทษในเดือนในความผิดฐานรับของโจรเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคำพิพากษาที่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับข้อนี้ตอบข้อ คอควายนะครับตรงนี้นะครับ ทุกท่านครับ ใน ข้อสอบข้อนี้นะครับจริงๆ แต่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ โดยตั้งใจที่จะอธิบายมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับให้ทุกท่านเห็นภาพนะครับถ้า โจทก์ไม่ได้ฟ้องนะครับไม่ได้ขอให้ลงโทษในความผิดฐานนั้นเนี่ย นะครับโดยหลักแล้ว แม้ศาลจะพิจารณาได้ความเนี่ยศาลก็จะลงโทษไม่ได้นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับที่เป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นะครับที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับโดยเฉพาะ เมื่อศาลฟ้องว่าลักทรัพย์นะครับแต่ว่าในทางพิจารณาคดีเนี่ยปรากฏว่าเป็นรับของโจรเนี่ยนะครับศาลก็สามารถที่จะลงโทษฐานรับของโจรได้นะครับแม้โจทก์ไม่ได้ฟ้องในความผิดฐานรับของโจรมาเลยนะครับส่วนฟ้องว่าลักทรัพย์โดยมีเหตุฉกรรจ์หรือว่าลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเนี่ย นะครับถามว่าเอ๊ะเมื่อในทางพิจารณาคดีเนี่ยนะครับ ศาลเห็นว่าไม่ใช่ลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเนี่ยจะลงโทษจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์ธรรมดาได้ไหม คำตอบคือได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเขาบรรยายไปอยู่แล้วนะครับเขาบรรยายฟ้องแล้วก็ขอให้ลงโทษไปอยู่แล้ว นะครับแม้จะเป็นคนละมาตราคนละฐานความผิดกันแต่ว่ามันก็ยังเป็นความผิดฐานลักทรัพย์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ข้อสอบข้อนี้ทุกท่านครับถ้าหากว่าอยากจะทำข้อสอบในลักษณะนี้นะครับในคอร์สติวกฎหมายสำหรับสอบพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับมีให้เยอะเลยนะครับท่านที่สนใจนะครับจะมาติวหรือว่าจะ มา ลองทำข้อสอบนะครับแล้วก็จะดูวิดีโอเฉลยข้อสอบนะครับก็สามารถสอบถามมาที่ผมได้นะครับวันนี้นะครับทุกท่านครับไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ